วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่หลายคนอาจจะเคยเจอและบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องระวัง นั่นก็คือการเซ็นสำเนาบัตรประชาชนยังไง ให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ จริงๆแล้วการเซ็นสำเนาถูกต้อง ไม่ใช่แค่เป็นการเซ็นแบบทั่วไป แต่ต้องทำยังไงล่ะ เพื่อไม่ให้ข้อมูลของเราถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ในยุคที่การทำธุรกรรมต่างๆ หลายคนจะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชน แล้วก็ส่งให้กับบริษัทหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ผ่านทางออนไลน์ อย่างเช่นการสมัครงาน การสมัครสินเชื่อ หรือแม้แต่การซื้อของออนไลน์ ใช่ไหม แต่การส่งบัตรประชาชนแบบนี้ มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะมิจฉาชีพสามารถนำสำเนาบัตรประชาชนของเรา ไปทำธุรกรรมหรือว่าแอบอ้างในที่ต่างๆได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซ็นสำเนาบัตรประชาชนที่ถูกต้องกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะ การเซ็นสำเนาถูกต้อง จะต้องเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง แล้วก็เซ็นชื่อของเราตรงนั้น นี่คือขั้นตอนพื้นฐานนะที่หลายคนรู้อยู่แล้ว แต่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะ ว่าเราเนี่ยจะต้องเซ็นแบบไหนเพื่อความปลอดภัย ข้อสำคัญคือต้องขีดเส้นทับข้อมูลสำคัญที่ไม่จำเป็น เช่นเลขหลังบัตร หรือข้อมูลที่อาจจะถูกนำไปใช้แอบอ้างได้ อย่างเช่น Loser ไอ ดี หรือเลขรหัสหลังบัตร แต่ต้องระวังนะ อย่าขีดเส้นทับรูปของเรา เพราะถ้าขีดทับแล้วหน้าเราไม่ชัดขึ้นมา ก็จะทำให้การยืนยันตัวตนนั้นยากขึ้นไปด้วย อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยป้องกันการนำเอกสารไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็คือ การเขียนข้อความระบุว่าใช้สำหรับอะไร เช่น ใช้สำหรับสมัครงานเท่านั้น หรือใช้สำหรับขอสินเชื่อ การเขียนแบบนี้จะช่วยให้มิจฉาชีพไม่สามารถนำไปใช้ในทางอื่นได้ อย่าลืมเขียนวันที่ในการเซ็นสำเนาด้วย เพราะถ้าเราไม่เขียนวันเดือนปี ก็อาจจะทำให้มิจฉาชีพนำเอกสารไปใช้ในช่วงเวลาอื่นได้ พอเราเขียนวันที่แล้ว พวกเขาจะไม่สามารถเอาเอกสารไปใช้ผิดเวลาได้ สุดท้ายนี้การเก็บสำเนาบัตรประชาชนก็ควรจะเก็บไว้ในที่ปลอดภัย อย่ามอบเอกสารสำคัญนี้ให้กับบุคคลที่ไม่รู้จักหรือไม่น่าเชื่อถือ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้วิธีการเซ็นสำเนาบัตรประชาชนที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้อง เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะ เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพ